วันนี้ก็มีผู้ที่แสดงความกล้าหาญ ตอนที่พระอาจารย์ถามเริ่มแรกว่า ใครจะ อาสาสมัครนำพานดอกไม้ธูปเทียน ไปถวายพระพุทธ นะแล้วก็ ใครจะอาสาสมัครนำพานดอกไม้มาถวายพระอาจารย์ก็มีนักเรียนหลายคนยกมือ นะ อันนี้แสดงความกล้าหาญ เราต้อง ฝึกความกล้าหาญในการแสดงออก นะถ้าเราได้ทำแล้วเราก็จะเคยชินนะ เคยชินในการแสดงออก เป็นสิ่งที่ดีที่นักเรียนควรทำ แล้วก็นักเรียน เวลากราบ เวลาบูชา พระรัตนตรัยเนี่ยนักเรียนต้องตั้งใจ นักเรียนมาถึง นั่งเรียบร้อยแล้ว กราบพระเรียบร้อยแล้ว แล้วก็บูชาพระรัตนตรัยด้วยความตั้งใจ นะไม่ยุกยิกยุกยิกตอนเด็กก็ยุกยิกมาก เอาแล้วไม่เป็นไร นะ ตอนนี้ก็นักเรียนต่อไปนักเรียนจะต้องรับศีลนะ เราฝึกรับศีลก่อน อ้าวคุกเข่าอีกครั้งหนึ่งคุกเข่าอีกครั้งหนึ่งตั้งใจให้ดีเร็ว ตั้งใจให้ดี พนมมือไหว้ พนมมือไหว้ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงลักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ พูดตามพระอาจารย์เลยนะ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิเสียงดังๆหน่อย กาเมสุมิชฌาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ต่อไปนี้พระอาจารย์ก็จะสรุปศีลนะ นักเรียนไม่ต้องพูดตามนะแต่พอนั้นนักเรียนก็สาธุนะ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย อามะพันเต นะลงท้ายด้วยอามะพันเต อ่ะพูดใหม่สิ อามะพันเต ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อามะพันเตเฉยๆนะ